ยก็ว่าเรื่องวีซ่าเป็นเหตุสังเกตได้เนาะ เน็ตมาทำกับข้าวเนาะจ้ะทำปลาราดพริก น้ำพริกเน็ตจะทำน้ำราดด้วยพริกสดนะคะพริกสดตำใส่กระเทียมเนาะ เดี๋ยวเน็ตจะมาโขลกพอละเอียดอันนี้เอาไว้โรยหน้าเนาะจ้ะ อันถ้าเน็ตไลฟ์สดได้เน็ตก็ไลฟ์แล้วแหละเน็ตไม่ไหวเด้อจ้ะเด้อขอพักก่อน เดี๋ยวจะกินข้าวได้เท่าไหนเน็ตก็ยังไม่รู้เลยนี่ก็จะพยายามกินพอได้กินยาพี่น้อง เรื่องวีซ่าน่ะเดี๋ยวเน็ตสิมาอธิบายเด้อจ้ะว่าทำไมพ่อใหญ่จ้าง เจน เอเจนซี่ทำเนาะ เน็ตเป็นคนที่ไม่ใช่คนเรื่องมากพี่น้องถ้าพูดกันแล้วแกอยาก ทำแบบไหนเน็ตจะปล่อยเน็ตเคยบอกแล้วเนาะแต่ถามว่าการเซ็นเอกสารน่ะแกเซ็นไหม มันต้องเซ็นจะเซ็นกำกับเอกสารลายมือพ่อใหญ่ทุกแผ่น คล้ายๆกับเซ็นสำเนาถูกต้องนี่ล่ะนะคะ เพียงแต่ว่าแกส่งให้ บริษัทเอเจนซี่ทางกรุงเทพทำให้แค่นั้นเองเนาะ ตัวไม่ใหญ่หรอกจ้ะตัวเล็กถ้าตัวใหญ่มันทอดยาก ใกล้สุกละ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเน็ตไม่มาทำที่อุดร เน็ตบอกแกเบิดทุกอย่างแล้วจ้าเน็ตเมื่อก่อนแกถือวีซ่าท่องเที่ยวเนาะวีซ่าท่องเที่ยวมันอยู่ได้3 เดือนแกก็ต้องเดินทางไปสแตมป์ อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเนาะประเทศลาวแล้วก็เดินทางกลับเข้ามาใหม่ เวลาแกไปรายงานตัวน่ะแกก็ไปรายงานตัวที่ตม.อุดรนี่แหละจ้ะ แต่ว่าหลังจากแกยื่นขอวีซ่า โอวีซ่าน่ะแกยื่นขอที่กรุงเทพและแกทำวีซ่าท่องเที่ยวแกก็ทำที่กรุงเทพนะคะแกก็เลยชอบบริษัทนี้ แกก็เลยว่า เขาพูดดักหน้ามาอย่างเงี้ยจะให้เราไปต่อยังไง ฉันคนจ่ายป่ะ ฉันทำเองจ่ายเอง เน็ตจะหยุดเลยถ้ามาได้ยินแบบนี้เนี่ยบอกเธอทำ ถ้ามีปัญหาอะไรเธอก็แก้ไขเองแกจะรู้นิสัยเน็ตคือแกก็จะเงียบเลยนะคะนี่คือเป็นสาเหตุทำไมพ่อใหญ่ถึงทำวีซ่าด้วยบริษัทเอเจนซี่นะคะมันแล้วแต่ความสะดวกสบายแล้วอีกอย่างเงินเขาค่ะเงินเขาเราอย่าไปยุ่งเถอะขอแค่เขามีวีซ่าอยู่กับเราได้ทุกปีทุกปีเขาต่อผ่านแค่นั้นจบนะคะเน็ตไม่สนใจอะไรแกจะทำที่ไหนต่อที่ไหนยังไงแต่ขอให้แกมีวีซ่าแล้วอยู่กับเน็ตได้กับลูกได้เน็ตจบค่ะ ถ้าเลือกมันไม่มีปัญหาเราก็อย่าทำให้มีปัญหาดีกว่า แนทถึงบอก เธอสะดวกยังไงเธออยากทำที่ไหนเธอก็ทำถ้าวันไหนเธอพร้อมจะมายำมาทำที่อุดรแล้วเปลี่ยนวีซ่าเป็นการ อยู่แบบวีซ่าแต่งงานเธอก็บอกเพราะฉันต้องเตรียมเอกสารฉันต้องสปอนเซอร์เธอฉันต้องเซ็นเอกสารแกบอก โอเคอันนั้นเป็นเรื่องอนาคตแต่ตอนนี้แก พอใจในการอยู่ด้วยวีซ่าเกษียณและเน็ตไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยากเน็ตแกไม่อยากให้เน็ตยากแล้วเน็ตจะเอาตัวเองไปยากทำไมล่ะพี่น้องนะคะให้เข้าใจเน็ตแน่เนาะ มาทำน้ำซอสปลาด้วยจ้ะ เอ้ยวัดก็ได้เนาะ และอีกอย่างเน็ตเป็นคนที่ไม่ชอบบังคับฝืนใจใครเด้อจ้ะ การที่เราบอกแล้วเขาไม่ทำแล้วเราอยากให้เขาทำได้ดังใจเราน่ะ เน็ตเลยว่ามันก็ไม่ใช่มันก็ไม่แฟร์เพราะบางครั้ง เวลาแกบอกให้เน็ตทำนั่นทำนี่เน็ตไม่อยากทำเน็ตก็ไม่ทำนะและแกก็ไม่เคยมาบังคับ มีแต่แกบอกฉันก็แค่พูดเธอจะทำหรือไม่ทำอันนี้ก็เป็นเรื่องของเธอ และทีนี้ เราจะมาบังคับอะไรกับแกให้ได้ดังใจเราเน็ตเลยว่าเน็ตอยู่กับแกก็คือการใช้ชีวิตที่ต่างคนต่างให้สิริอิสรภาพ ของการตัดสินใจถ้าเธอทำตรงไหนเธอสบายใจเธอทำแต่ถ้าวันไหนเธออยากเปลี่ยนเธอบอกเน็ตก็ว่าอย่างนี้ มันก็เลยทำให้ เน็ตไม่ได้ซีเรียสแล้วแม่เน็ตก็บอกเน็ตตลอดว่าอย่าไปจุนจ้านชีวิตหรือบังคับเขาเกินไปเขาเป็นผัวเด้อเขาบ่แม่นทาสแล้วเขาทำมึงน่ะเหมือนกับเป็นทาสเขายั่งฉะนั้นการที่ให้ อิสระชีวิตการอยู่แบบผัวเมียน่ะเขาก็ให้อิสระมึงเหมือนกันถ้าเขาบังคับขู่เข็นมึง ให้มึงทำนั่นทำนี่นั่นล่ะโอเคมึงก็บอกเขาแน่เวลาเธอบอกฉันฉันยังทำเลยแล้วที่ฉันขอทำไมเธอไม่ทำแต่นี่แกบอกแต่แกก็จะตบท้ายด้วยว่าแล้วแต่เธอนะเธอจะทำตามฉันหรือเธอจะเอาแบบที่เธอชอบ ก็แล้วแต่พิจารณาเอาไม่จำเป็นต้องมาทำตามฉันหมดทุกอย่างเนทก็เลยไม่เซาซีเรื่องวีซ่าเนาะ เดี๋ยวเนทจะไปตกแต่งในจานด้วยพี่น้องเด้อ จะกินได้บ่บุ เมื่อยเหนื่อยพี่น้อง เสร็จแล้ว ใส่หอมโรยลงไป จังหน่อยสิเปิดร้านอาหารอยู่ดอกพี่น้องเป็นตะคือป่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเนทจะผัดผักเนาะถ้าเนท ทานได้หรือว่าเนททำวิดีโอกินได้เนทก็จะทำด้วยจ้ะตอนเที่ยงเนาะเบิ่งก่อนพี่น้องเนทเมื่อยเหลือเกินในตอนนี้ แห้งเว้าหลายเน็ตแห้งฮ้อนคอพี่น้องเน็ตขอฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามาถามด้วยความห่วงใยเนาะจ้ะเนาะถ้าหากไลฟ์สดไหวเน็ตก็อยากไลฟ์สดเนาะจ้ะแต่ดูอาการก่อนเนาะจ้ะเนาะไปแล้วจ้า